สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 1-30 มิถุนายนของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่อยาก ไม่ต้องมาง้องอนไม่ต้องมาเอาใจ ไม่ต้องมาทำอะไรทั้งสิ้นแล้วเพราะฉันไม่เอาเธอแล้วนะครับสิ่งที่เธอทำเนี่ย ฉันเข็ดแล้วคำโกหกหลอกลวงคำต่างๆของเธอเนี่ยมันไม่เอาแล้วไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว มันไม่มีค่าพอแล้วที่สิ่งที่เธอทำตอนนี้ฉันขอเลือกอยู่ตรงจุดนี้ดีกว่านะครับในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างรู้สึกเข็ดรู้สึกกับการที่เขาโดนหลอกหรือทำพฤติกรรมไม่ดีกับคุณลับหลังอ่ะมันทำให้คุณค่อนข้างเข็ดหลาบกับคนนี้มากๆเลย แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ1 มิถุนายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณก็ค่อนข้างแสดงความชัดเจนไม่อยากยุ่งคนนี้อีกแล้ว มันทำให้เขาเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะก้าวข้ามเส้น มาวุ่นวายคุณกับคุณอะไรอีกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เองคุณจะค่อนข้างมีความสุขบางท่านบางคนไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือบางท่านบางคนก็ไปโฟกัสกับคนใหม่ๆนะครับที่เข้ามามันทำคุณรู้สึกว่าการที่ไม่มีเขาเนี่ยก็มีความสุขได้นะไม่จำเป็นต้องมีเขาเลยเป็นยังไงล่ะพอไม่มีฉัน เป็นยังไงล่ะ ทุกข์แล้วสิไม่มีความสุขแล้วสิเป็นไงล่ะเห็นไหม ที่เธอทำอย่างเงี้ยไม่กับฉันเนี่ยเป็นยังไงล่ะนะครับคุณก็แอบมีความกระหยิ่มยิ้มย่องในใจอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะ ไม่อยากกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วคุณเลือกขอเลือกความสุขของตัวเองมากกว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นอีโง่ไอ้โง่มากๆเลยฉะนั้นตอนนี้คุณรู้สึกฉันจะไม่เดินตามรอยนั้นอีกแล้วฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วฉันจะค่อนข้างฉันจะเป็นคนใหม่ฉันจะรักตัวเองฉันจะไม่รักคนอื่นมากกว่าตัวเองแล้วนะไอ้อุดมคติบ้าบอสมัยก่อนนะเรื่องความรักต้องทุ่มคุณจะพักไว้ก่อนเลยคุณจะไม่เอาอีกแล้วนะ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ค่อนข้างเสียดายแหละนะครับว่าในอดีตที่เคยผิดพลาดเคยพลาดกับคุณไปแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าการจะกลับไปหาคุณเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเหมือนกันตอนนี้ก็ได้แต่เสียดายและมองอยู่ห่างๆซะมากกว่านะแต่ภายนอกเขาก็ทำตัวปกตินะทำตัวไม่สนใจทำตัวไม่สนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ในใจเนี่ยค่อนข้างตามดูคุณอยู่เลยแล้วก็รู้สึกว่า ก็รู้อยู่ในใจลึกๆแหละเหมือนกันว่า รู้อยู่ในใจลึกๆว่าเขาเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเลิกกับคุณมาก็ไม่อยากทำตัวเศร้าไม่อยากทำตัวแบบว่าเป็นขี้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดทำตัวอย่างนั้นนะคุณต้องสมหน้าเขาแน่เลยเขาก็ไม่อยากทำตัวแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่2ถึง15มิถุนายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่16ถึง30มิถุนายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู2ถึง15ก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวกรกฎ2ถึง15มิถุนายนช่วงนี้ชาวกรกฎก็เหมือนเดิมไม่ค่อยอยากไปสนใจไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายอะไรทั้งสิ้นเนาะไม่ว่าเขาจะทำตัวยังไงก็แล้วแต่ทำตัวเรียกร้องความสนใจทำตัวทำนี่คุณก็รู้สึกว่าขออยู่ห่างๆดีกว่าเพราะคุณรู้สึกว่าเข็ดแล้วอะนะ ไม่มีเขาฉันก็มีความสุขได้นะครับซึ่งเขาเองก็มองคุณอยู่ไกลๆแล้วก็รู้สึกว่าคุณเองคงจะไม่เปิดโอกาสความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคงจะต้องค่อยๆห่างออกไปค่อยๆห่างไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับซึ่งคุณเองก็ ค่อนข้างยึดหลักอหิงสาเลยมองแต่ความสุขตัวเองมากกว่านะปัจจุบันคือ ความสุขที่ไปสนคุณจะไปสนใจเรื่องความสุขเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณที่เข้ามาอยู่แต่ละคนแต่ละท่านแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันเนาะนะครับ แล้ว16ถึง30มิถุนายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ16ถึง30มิถุนายนช่วงนี้นะครับ ชาว คนคนนั้นของคุณน่ะจะพยายามเฉียดไปเฉียดมาบางท่านบางคนก็เจอเขามากดไลค์กดแชร์เพราะเพียงถึงส่งสติกเกอร์หรือพยายามเฉียดไปเฉียดมาทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นซึ่งชาวกรกฎก็ไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายอะไรอ่ะนะบางท่านบางคนเจอขนาดที่ว่า เฉียดมาเจอหน้ากันตัวเป็นๆเลยด้วยซ้ำอันนี้บางท่านบางคนนะไม่ใช่ทุกคนซึ่งพอเจออย่างนั้นนะคุณเองก็ไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายอะไรอ่ะ นะครับก็ถ้าเกิดเขากดไลค์มาก็อาจจะเฉยๆทักมาก็อาจจะสวัสดีก็อาจจะดีกลับแค่นั้นนะแต่ก็ไม่มีการสานต่ออะไรนะเพราะคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วแต่ก็ไม่อยากทำตัวใจร้ายจนเกินไปถ้าเกิดเขาเจอหน้าแล้วมาทักทายก็จะทักทายกลับแค่นั้นคือคุณจะทำแค่นี้จริงๆแล้วคุณก็รู้พอทำแค่นี้เสร็จก็จะไม่มีการสานต่อนะถ้าเกิดเจอหน้าเขามาทักทายก็สวัสดีแล้วก็ไม่ได้คุยต่อก็เดินออกหรือเขามาทักทายหรือมากดไลค์ก็กดไลค์นิดนึงก็ไม่ได้สานต่อทั้งสิ้นมันทำให้เขารู้สึกค่อนข้างเสียใจคุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างเปลี่ยนไปมากๆเลยแล้วการที่เขาจะกลับไปอยู่ตรงตำแหน่งเดิมของเขาเนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้แน่ๆเลยซึ่ง มันก็สิ่งที่เขาคิดถูกไหมก็ถูกนะเพราะคุณแสดงออกชัดเจนเลยว่าไม่อยากให้เขาเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตคุณแล้วไม่อยากให้เขากลับมาในชีวิตของคุณแล้ว ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ